สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้มาพบกันคือเก่าค่ะ ในวันที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเข้าป่าคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาป่าภูพระลานสูงนะคะ มากันหลายคนค่ะมื้อนี้มารถยนต์ค่ะ มาพอกันกับบรรยากาศครึมๆค่ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันเด้อค่ะ ว่ามื้อนี้สิมานบ่สิมีเห็ดหยังเกิดบ่ค่ะมื้อนี้อ้าวไปกันเลยค่ะพี่น้อง
มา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  โอ้ย ดอกใหญ่คักว่ะ ดูนะ โอ้ยมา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 
อีกอีกอีก
มาทางพี่มาทางพี่
หามึงเด้อหามึงเด้อบาทอีกนี่แล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมานำกันสิบสามคนพี่น้อง หามึงเด้อเริ่มเห็นแล้ว
โธ่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เบิ่งเทียบหน้าเบิ่งซะบ้านต้น เทียบเส้นหน้า
ดอกไงให้พี่น้อง
หันสอนเนาะ ไปไปหาอีก
ดอกไงดอกไงเจียว
พ่ออีกแล้วค่ะพ่ออีกแล้ว ย่างมาโดนๆจังพ่อเนาะ
สวยจังเลย
อืมย่างมันก็ไม่ยีเทียม ผ่านต้นจังย่างไปใส่พี่น้อง เห็นดอกเดียว ค่ะ เห็นพี่น้อง
งามแห้งลูกพี่น้องเด้อ
โอ้ยลมแล้วพี่น้อง ลมแล้วค่ะลมแล้ว เฮ็ดเพิ่งเขาผู้บ่นี่ อู้ยอย่าพึ่งนะพี่น้องอย่าพึ่งเด้อ
หาข้าวสอง
มามามาพี่น้องมานำกันเด้อค่ะนี่มันรถคันเดียวกัน เฮ็ดเพิ่งหลังแตกเนาะ
โอ้ยใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
งามแห้งงามแห้งไม่โซ่แน่ออกซื้อแน่
อู้ดอกใหญ่ซ้ำนาเลยคือนาเจะคล้าของนี่
แม่แหลมค่ะแม่แหลม มานำกันสิบสามคนค่ะมื้อนี้
มันมันพี่น้องมันมัน
มานำกันเด้อพี่น้องเด้อผุนแห่มาแล้วพุ่นน่ะ มามามา มามามาคุณวาง ทีมงานค่ะทีมงานเดียวกัน
ทีมงาน
ผ่านตูนจักเสไปใส่พี่น้อง
ใส่กระตากันเด้อ
อืม ไม่วางพ่อผู้ละดอกค่ะ ให้เพื่อนเก็บให้ได้บานค่าทายลูก
อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ ทูน โหมกันเลยพี่น้องโหมกันแล้ว โหมกันแล้วไปยังไงพี่น้องพี่น้องเอ้ย มันอยู่บ่ ไปยังไงคือคือสิเมื่อยข้างนอกผู้ใดกันได้เนาะบ่เห็นป่ากินเบาเนาะ นี่ย่างจนขึ้นผู้ลงหวยพี่น้องเอ้ยมาเลย คุณ มาพอกันต่างอำเภอได้พี่น้อง จะทางไหนแน่มาพอกันกลางป่า อยู่บ้านนายกว่าซั่น ผ่านโทนพุ่น พี่น้องเอ้ยน้ำเห็นผ่านโทนแล้ว มาตะกวงตะไกล ผ่านโทน ไผล่ะ ผ่านโทนคนโกมันเป็นยังไงคือค่ะคือแน่แท้เธอสิหาตัวผัวหน้ามึงหน้าแบบนี้หาตัวยาก
มันมันพี่น้อง
อุ้ยเฮ้ยบ่ ผ่านโทนผ่านโทน
นี่แต่เฮ็ดเพิง
ใช่ไม่ได้มันมาน่ะ
คืองามแท้
มีอะไรใส่ละนี่นี่
โอ้ย
ไปไปไป
ตัวตัวกระตาบางใหญ่ก็เรื่องก็เต็ม
อุ้ย
พุ่นพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นมาโฮมกันพุ่นแนมแนม
เออ
เดี๋ยวล่ะพุ่นใหญ่ใจใหญ่ใจแห่งได้หลายแห่งพุ่น
พุ่น พุ่น
ก็ทายชาติในเถอะ
พุ่น
ของข่อยสวยเธอได้พี่น้อง
โอ้ยเมนี่
สวยพูดโอ
เคยกินบ่เนี่ย
โอ้
้
อันไหนให้เพิ่งยังค่ะดำๆโซ่เพิ่นแน่
เฮ็ดผึ่งทานค่ะ
เฮ็ดผึ่งดำค่ะ
เอาเอาน้ำ
โอ้ยเฮากระตาหน่อยๆก็แห้งหน่อยๆก็มูตัวนี้
บ่ อันไหนให้เพิ่งทานเฮ็ดทานกับเฮ็ดเพิ่งทานคนละอย่างเนาะ
ตัวไหนไม่ใช่ดำ
นี่ดำคือมีแต่เหอะแถมพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้แล้วมีเหอะ
อย่าดำนี่แต่เหอะ
ใส่ถุงพร้อม
โอ
โอ้ยข้องคุณสามี
งามงามกันทั่วหนาอยู่
ของคุณสามีเพิ่นสวยจังคุณ
พุ่นน่ะทั้งถุง พุ่นคุณแม่วาง
ของคุณสามีทายแล้วบ่นี่
พุ่น ทายแล้วอันนี้
มันแถม
อันนี้ของพานโทนค่ะอุ้ยกระตา อันนี้ของพานโทน
คุณสามีสวยจังนั่น
พ่อหนาพ่อตาอยู่เนาะ
เอาเจ้าคือได้ดอก
เป็นไงบ้าน
ผมว่าเราหนีไปนี่จ่าพี่น้องกำลังมาหาพ่อกันนี่
ดอกดอกไงบ่เลยเว้ยดอกไงใส่อืด
อ่ะอ่ะ
ดอกไงอยู่ใต้
พูดพูด
เอาดอกไงโซ่เพิ่นได้เว้ย
ดอกใหญ่พร้อมเต้บักใหญ่เพ้อ
หืม
เอาบักใหญ่ๆเพ้อเวอร์นะ
ถึงผมบ่ถึง
ใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่จังได๋ก็ใหญ่โพดแท้
ละเอกนั่นสิโหลดนั่นน่ะ
ถึงขา
เอามาส้มเอามาส้มไหม เอางามๆมาหันนั่น เอามาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพื่อเพิ่นอยากมาเจ็บนำ
เอาไว้เขาได้เฮ็ดทางไหนสิขาไม่ใช่ดินนี่นะมีแต่ดอกใหญ่ๆว่ะ
เอ อพูนพูนพูนโพดโพดเนาะ
ขาหยาดอุ้ยกระตากระตายาวนั่นบ่เขาข่อย
พูนน่ะ
หัวเขียว
งามงามงามเอาเอาเก็บใส่
อีหยังเว้ยคือได้งามแห้งเถอะเว้ยนั่น
เนาะ เห็นเขาเจ้า
มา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 
เดี๋ยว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 ถ่ายนี่เดี๋ยวถ่ายนี่ถ่ายนี่ อุ้ย ว้ายผ่านโทษ
เออให้แต่พ่อให้แต่พ่อพี่น้อง
เฮ้ ย มันน่ะ ละโงกแดงพี่น้องเห็นละโงกแดง
เหลืองจริงคิง
อืม ไป
หนึ่ง
ย่างจนเมื่อยจะมาพอ สอง
สอง
<laughs> นับดอกใส่ โอ้นับจนเมื่อยสาม
สามพี่น้อง
เออ
โอ้น้ำไหวปักหัวระบาดเนี่ย
เอาไปขักว่าหมุนมาแล้วไปน้องเลยพุ่นน่ะดึงออก
เจอน้ำไหวระบาด
เอาถอดหมวกใส่เลย คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย ไป เห็ดผึ่งแดงค่ะพี่น้องโอ้ย หกหลาย เห็ดผึ่งแดงค่ะเห็ดผึ่งแดงโอ้ยง่อย ผึ่งลังแตกบ่นี่ เห็ดผึ่งง่อยพี่น้องเห็ดผึ่งง่อยง่อยคักง่อยแน่ โอ้ย พี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ด ดี
เฮ็ดค่ะเฮ็ดไหนเขาตื่น ป่าเอ้ามีแมงจอเนาะตัวนี้เจ้าก็แข็งอยู่เนาะมีแมงจอ
อืม ใส่อายุใส่อายุ พูด
อ่ะ
แถมจืนครึ่ง
โอ้ยพานต้นขึ้นมาเลยค่ะมันนี่
ฮ่า <laughs> ขอมาปลาลึกปลาลึก
โอเค
เยี่ยม
แดงค่ะขายยาวนี่พี่น้อง เฮ็ดหยัง เออล่ะอู้ถ้าผุนกระไดถ้าผุนใส่โซ่บ้าง คุณนิด เฮ็ดละงกแดงเท่านั้นพี่น้องท่านนี่ก็สิเก็บด้วยบาด นี่พี่น้องเด้อ เห็นยังพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งขมบ่พี่น้อง พี่น้องแน่มาไกลๆเห็นแดงๆพี่น้อง โอ้ เห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกแดง เสียที่ได้มีดอกเดียวเนาะ อะไรพี่น้อง โอ้ย อ้าวคุณยายเทียมเป็นยังไงเห็นเห็ดเห็นเห็ดยังแน่
เห็นเห็ดลูกงูเห็ดเพิง
เขาได้เก็บอยู่บ่ละมื้อนี้
พ่อเด็กเก็บอยู่ค่ะ
โอ้เพิ่นหมันเนาะ ให้เบิ่งแน่จักบาทให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแน่
เห็ดเพิงแดงเห็ดเพิงเดือมเห็ดลูกงูเห็ดเพิง
อืมรวมๆเนาะ
อ่า
โอ้เพิ่นได้หมานกันเนาะพุ่นน่ะ เลยเครื่องกับตาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เครื่องกับตาเด้อค่ะเด้
แม่ยายเทียมแม่ยายเทียมค่ะนี่
อ แกงเยอะมานี่หมานหมานอยู่มานี่
มันมันผู้ละแกงใหญ่ๆไปเลยเนาะ
ที่จะผู้ใหญ่มันหมานแล้วมานี่เลยค่ะ
ผ่านต้นจักไปใส่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พ่วนพ่วนพ่วน
หากันบ่พอมื้อนี้หากันบ่พอ
พ่วนดอกบางใหญ่งามๆเด้อค่ะนี่
ใส่แล้วคะ โอ้เห็ดบดดินเนาะให้เพิ่นเบิ่งแหน่เห็ดบดดิน
ค่ะนี่เฮ็ดบดดินค่ะค่ะดอกบางใหญ่บางงามเลยค่ะ
ผู้ใดบ่ฮู้จัก ผู้ใดบ่ฮู้จักพี่น้องแซ่บแฮงแท้เด้พี่น้อง เห็ดบดดิน
เฮ็ดบดดินเด้อค่ะมีแต่ดอกสวยๆมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆขายาวๆ
อืม อืม ดอกใหญ่ๆแบบนี้ได้เต็มตาไว้เลยเนาะ
เต็มตาไว้เลยค่ะ โอ้ยได้ได้ได้เยอะเลย
อ่าพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ เมื่อยคัก
เห็ดอะไร
เมื่อยแห้งบ่
เห็ดผึ้งแดง
มาแต่เช้าเนาะ
ขึ้นไป
เห็ดผึ้งแดงค่ะเห็ดผึ้งแดง
สามสี่ผู้
อืม
เห็ดผึ้งแดง
ค่ะมื้อนี้
ทองเหลืองค่ะ
แม่ยายเทียมเพิ่นมานำค่ะมื้อนี้
เรียกว่าหยัง
เห็ดผึ้งแดงทองเหลืองเด้อค่ะเอ้ย
เฮ็ดเขา
มีแต่ดอกงามๆเนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง
โอ้ยเห็ดกอใหญ่นะคะ
ผลงานนะคะ
เห็ดลูกกูกใหญ่มาโซ่หน่อย
เห็ดละโงกใหญ่โอ้ยอันละละโงกใหญ่เพิ่นอยู่ข้างล่างไหมคะ
โอ้ยงัดบ่ได้ ไข่ห่านไข่ห่าน
อันนี้เป็นไข่ห่าน
จ้า อ่
โอ้ วันนี้เราก็สิบ่ได้เก็บภาพให้เบิ่งคักหลายเนาะพานโทนเนาะ
มื้อนี้ อืมย่างไกล
อันนี้เห็ด
มันยางเมื่อย
เมื่อย
อันนี้
แห้ง
อันนี้เห็ดผึ้งงอย
ผึ่งงอย เฮ็ดผึ่งงอย
งอยน้ำต้นใหม่บ่มี
ใส่ไม่หยังให้เบิ่งตัวอย่างค่ะค่ะให้เพิ่งแดงให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ให้เพิ่งงอยเลยค่ะ
งามแท้
ให้เพิ่งงอยเลยค่ะ
งามแห้งค่ะงามแห้ง
งามงาม
ค่ะ
เก็บแบบฝ่าเมื่อย
อืม
เมื่อย
อ่ะลำลาพี่น้องแน่
นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ ถ้าจะไปพูดได้เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับทาง YouTube
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ฝาก
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ติดตามด้วยค่ะ
ที่ติดตามรับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ